มีลมมาก่อนลมแล้วก็มีไฟลอยขึ้นมาสีเขียว
หายไปเลยเหรอ
ใช่ฮะมุดเข้าไปเนี่ยครับ
เข้าไปข้างในนี่เหรอ
แต่ข้างในมันหลี
หิ่งห้อย โอ้แอบตามเสาเลยเหรอ
เสาข้างในมันเป็นเสาตะหม้อ ใครบอกไม่ต้องปิด ทำไมอ่ะ
แมวนี่เปล่า เห็นแมวเปล่า
ตรงนี้ป่ะ ใช่ตรงนี้ป่ะคะ นะเดี๋ยวถ้าใครไม่ใส่แมสมานะมึงเรียกกูเลยนะอยู่บ้านก่อน
เห็นยังไงอะครับ
ก็ตอนแรกตีประมาณเกือบตีสองผมนอนอยู่บนบ้านมันก็มีตอนแรก มีลมมาลมแล้วก็มีไฟลอยขึ้นมาผมก็ไม่คิดอะไรนึกว่าไฟ สีสันอะไรนะ แล้วมาลอยเข้ามาในบ้าน
อืม
ผมก็เรียกแม่ผมแม่เรียกแม่ผมแม่ผมก็ตื่นมาผมก็เปิดแฟลชก็เห็นมันม้วนออกไปเลยแล้วก็มาหยุดอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้
อ่า
แล้วอีกทีก็ ผมก็ถือมีดไล่มาไล่มาก็มุดเข้าไปนะครับผมให้ลุงผมดักนู้นผมดักนี้
เรานอนอยู่เราเห็น
ใช่ครับผมยังไม่
เป็นสีอะไร
สีเขียวครับ
หายไปเลยเหรอ
ใช่ฮะมุดเข้าไปเนี่ยครับ
กี่ดวง
ดวงเดียว
ดวงเดียวตั้งแต่เมื่อคืนละ
ตั้งแต่เมื่อคืนครับ
ประมาณตีสอง
ประมาณตีสอง
แล้ววันนี้เราทำไมถึงเพิ่งมาหากันนะ
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนก็เฝ้ากันจนเช้า
อ๋อนี่ยังเฝ้าอยู่แต่เมื่อวานละ
ใช่ครับ
แล้วเราคิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
ก็น่าจะเป็นกระสือครับเพราะเห็น
อ๋อ
หลัง ผมขาวๆใช่ไม่
ไม่เห็นเป็นคนเลยเหรอหรือว่าไง
ใช่เป็นคนครับเป็นคน
เป็นยังไงอ่ะ
ไส้เลยพี่
เป็นไส้เลยเหรอ
เขาเมื่อคืนเขาก็ส่องเนี่ยเขาก็เห็นกันหมด
อ๋อเห็นกี่คนอ่ะ
ก็เมื่อคืนเขาหาก็เห็นกันหมดเลยเขาส่องดูใต้
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
มีผมยาวเลย
ไม่ยาวผมเท่านี้
สั้นมีดวงไฟเหมือนในหนังเลยใช่ไหม
เป็นสีเขียวพี่
เป็นสีเขียวแล้วก็มีไส้
ใช่
อ๋อ เราไม่กลัวเหรอ
ก็กลัวอยู่พี่แต่ทำไงได้มันขึ้นบ้านเรา
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ครับครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ถ่ายค่ะ
เป็นไฟแดงๆนี่คือไฟประมาณไหนอะ เป็นไฟเป็นเปลวไฟหรือว่าเป็นแสงเหมือนหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยเป็นไฟ
ไม่ใช่เป็นแสงค่ะเป็นไส้แล้วก็เราเอาไฟฉายส่องแล้วก็มันเป็นสีแดง
อ๋อหมายถึงว่ามันกระทบแสงเราแล้วไส้มันเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะแต่ว่าไม่เห็นหน้าเพราะว่าคานบัง
เราเห็นตรงไหนจุดตรงไหนที่เราเห็นครับ
อ๋อ
เออตรงนี้ค่ะ
อ๋อใต้ถุนเนี่ยเหรอ
ใต้ถุน บ้านใช่ไหม
ค่ะใต้ถุน
อ๋อ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ถึงเห็น
ก้มดูค่ะ
ได้ยินเสียงเหรอ
ก้มลงไปดูเลยเหรอ
ก้มลงไปดูเพราะว่าเห็นน้องเขาบอกว่าเขาไอ้มันมุดเข้าใต้บ้านนะคะก็เลยไปก้มดู
อ๋อเห็นตอนไหนเนี่ย
ตอนตี 2ค่ะ
เมื่อคืนใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อวันนี้เจออีกปะ
วันนี้ยังไม่ได้ก้มดูค่ะไม่เห็นค่ะ
เออ
ตี 2อ่ะ
ตีสองของเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อคืนนี้ใช่
แล้วที่บอกว่าเห็นแวบๆนี่คือเห็นตอนไหนเห็นวันนี้หรือตั้งแต่เมื่อวาน
ช่วงประมาณตีอะไร ตี 2ตี 3
ตีสามของเมื่อวานใช่ไหม
ใช่แล้วช่วงประมาณตี 4หมาก็หอนนะหมาหอนโหยหวนเลยนะเหมือนแบบมันตอนแรกหนูก็นึกว่ามันจะไปแล้วนะมันเนาะมันไม่ไป
แล้ววันนี้เราเห็นช่วงไหน
แล้วไม่แล้วก็วันนี้ก็เห็นเหรอ
หลานหนูไงหลานหนูมันขี่รถมาแล้วมันถอยหลังมาพอเขาเอาหัวหม่งกับ กระเบื้องอ่ะติดกระเบื้องอ่ะ
อ๋อ
อยู่ตรงนู้นอ่ะ
อืม